พ่อและแม่ไม่ไปเที่ยวเชียงใหม่ พี่ดูการ์ตูนแต่น้องดูภาพยนตร์ ต้องตั้งใจเรียนไม่เช่นนั้นจะไม่เข้าใจ เขาขี้เกียจจึงสอบตก พี่จะกินผักหรือผลไม้ พอแม่กลับบ้านก็ไปอาบน้ำทันที คนดีดังนั้นเพื่อนรักเขา ไม่มาก็แล้วแต่ เขาจะยากจนแต่เขาก็มีความสุข